สวัสดีค่ะพี่น้อง ผู้ใดกำลังสิมองหาบริษัทรับสร้างบ้านนะคะ แต่ว่าบ่รู้จะติดต่อผู้ใดมื้อนี้นะคะเฮ็ดอย่างดีรับสร้างบ้านบริษัทนี้โดยทีมคุณแม่ดาวนะคะสิพามาเตรียมขั้นตอนการสร้างบ้านบนที่ดินเจ้าของ การสร้างบ้านบนที่ดินของตัวเองนี้ต้องเริ่มต้นจากอะไรอันดับแรกเด้อค่ะ อันดับที่หนึ่งเราต้องเช็กก่อนว่าสถานะเจ้าของนี่สามารถสิกู้บ้านในวงเงินส่ำใด อันดับที่สองเราจั่งไปออกแบบแปลนบ้านอย่าฟ้าวไปซื้อแบบแปลนมาก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดผู้ใดซื้อมาแล้วก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าถ้าเกิดวงเงินที่เราได้กับแบบแปลนบ้านที่เราจะสร้างมันเกินงบ เราจะมีการแก้ไขยากนะคะ แนะนำเลยเด้อค่ะว่าบริษัทเรานี่สิดูแลเรื่องการออกแบบแปลนบ้านพร้อมฟรีนะคะ ไม่ต้องสำรองเงินด้วยนะคะ ข้อที่สามหลังจากเราได้แบบแปลนบ้านแล้วเราก็สิพาเจ้าของบ้านดำเนินการเรื่อง ขอแบบอนุญาตก่อสร้างซึ่งเราสิดูแลให้เจ้าของบ้านเลย ข้อที่สี่นะคะ หลังจากที่เราได้แบบแปลนยื่นขออนุญาตก่อสร้างแล้วเราสิเอาแบบแปลนนั้นไปดำเนินการเรื่องสินเชื่อธนาคาร ซึ่งเราดูแลเจ้าของบ้านติดต่อให้เรียบร้อยแล้วว่า สถานะแบบนี้ทำงานอาชีพนี้ควรจะไปธนาคารไหนดีบ่ต้องกังวลใจเลยเจ้าของบ้านอันนี้เจ้าของบ้านเพิ่นทำงานอยู่กรุงเทพเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นสามารถสร้างบ้านหลังนี้ เพิ่นบ่ต้องสำรองเงินเลยเด้อค่ะพี่น้องลำดับต่อไปก็คือการสร้างบ้านแบบนี้เลยเราสิดูแลเจ้าของบ้านแบบนี้ทุกขั้นตอนเลย อยากสร้างบ้านจบงบไม่บานปลายที่สำคัญนะคะ สบายใจได้คุณไม่ต้องสำรองเงินเลย ต้องสร้างบ้านกับบริษัทเฮ็ดอย่างดีรับสร้างบ้านโดยทีมคุณแม่ดาวเท่านั้นค่ะ